สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ จะเป็นมีเดียมบันกูเดทามะค่ะ แล้วก็เป็นเต้าหู้มีน่านะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นซาลาเปาโดนกัดทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นยางลบนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ อย่างแรกจะเป็นคิงพับคิตตี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็เป็นกล้วยเด้งนะคะ หรือกล้วยสควิตทอยค่ะ แล้วก็เป็นปังแผ่นกูเดทามะค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ อย่างแรกจะเป็นลูกพีชหรือลูกท้อค่ะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ มีเดียมบันกูเดทามะ สองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นไอติมโคนโดนกัด สองชิ้น แล้วก็เป็นมินิบัสบันนะคะ ทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นโพสต์อิทมิกกี้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็จะสั่งไปเป็นพวกมินินะคะ เป็นมินิทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างที่ไม่ใช่เป็นพวกมินิก่อนนะคะ ก็จะเป็นกูเดทามะไส้ไหลนะคะ ก็ส่วนละพวกมินินะ ค่ะ นอกจากกูเดทามะไส้ไหลที่เหลือก็จะเป็นมินินะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นปังแผ่นกูเดทามะค่ะ เป็นปังแผ่นกูเดทามะแน่นอน แล้วก็เป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นปอมปอมปุรินค่ะ ก็ไปสามชิ้นสามสีครบเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นปลาทยากิค่ะ สามชิ้นเหมือนกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ชมพูเขียวเหลืองนะ แล้วก็เป็นโดนัทมิกกี้ค่ะ ที่เหลือนะคะก็จะมีเป็นพวกบันนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นบันอีโมจิแก้มแดงค่ะ สองชิ้น แพนด้าบัน แล้วก็บันอีโมจิสองชิ้น ซาลาเปาโดนกัด หน้าแมว เมลอนบัน แพนเค้กปอมปอมปุริน แล้วก็เป็นอันปังแมนค่ะ ก็มีเป็นโพสต์อิทโดเรมอนนะ ก็ขอบคุณน้องทั้งสี่คนมากๆเลยนะคะ